Sang Sang แม่จ๋ามีของมาฝาก
อะไรอะแม่จ๋าใช่ของกินหรือเปล่าโอ้โอ้
พร้อมยัง
เอ้ยตัวอะไรเนี่ย
มันคืออะไร
ขนาดแม่จ๋ายังไม่รู้เลยซังซังจะรู้ได้ยังไงเนี่ย
มันคืออะไร เงย มะเร็งใช่ไหม
ว่ากลิ่นไม่ค่อยปลอดภัยอะจามไปหนึ่งทีแล้วเนี่ย
เออ ทำไมจามใส่อ่ะ
โอ้มันเหม็นนะ
อ่ะดูดิ เขี่ยไหมเอาเท้าเขี่ยไหมลูก
เจ้ยอย่ามากัดเท้าซังซังนะ
เว้ย เอาเท้าหนีตั้งหาก
เอ้ยมันมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยมังคุดจะแหว่งไหมเนี่ยน้องน้องออกออกไปออกไปเอ้ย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 จะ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 นี่แน่เกือบเอาตัวรอดไม่ทันนะเนี่ยโอ้ยดีว่าซังซังเป็นแมวที่เร็วไวเหนือแสงเอาอีกแล้วแกงอีกแล้วอ่ะอ้ย่านะอย่าเอามาใส่หน้าซังซังนะ
เฮ้ยโดนจู่โจม โดนจู่โจมมะเร็งจู่โจม เอ้า เอ้า ทำไงแล้วนั่นน่ะ เฮ ย เฮ้ ย
โอ้แม่จ๋าโอ้ไม่เอาไม่เอาโอ้ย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 น้องกัดจะจะกัดซังซังไหมอ่ะ
เกาะหลังเอ้ยเกาะหลัง อุ้ย ทำไงอ่ะ
มันคันนะคันจริงๆเลยอ่ะรู้สึกว่าน้องเริ่มจะสนิทกับซังซังแล้วนั่นเนี่ยเดินมาหาตลอดเลยซังซังขยับหนีน้องก็เดินมาอีกเจยอันนั้นลองกอง
อะจะ
แต่แต่ถึงแม้ว่าน้องจะไม่ค่อยน่ารักแต่ซังซังก็คิดว่าเราอาจจะเป็นเพื่อนกันได้นะโอ้ไม่แต่เออไม่แต่ไม่อยากจับมาแม่แม่เออเอออยากช่วยแต่ว่าก็กลัว
ระวังนะมันจะหยุ่มหน้าเอานะ อ่าซังลองเอามือเขี่ยดู มือเขี่ยดู นี่นี่มือเขี่ยดู เป็นไง ติดไหมติดไหม อุ้ย
โอ้ย
อุ้ย
พอจะลุกได้ไหมโอเคโอเคลุกต่อได้แล้วนะอุ้ยงานนี้พี่เซงขอเป็นผู้ชมดีกว่าค่ะน้องซังอยากดูน้องเดินนะแม่โอ้ย
อุ้ย
แมลงคงคิดว่าไม่น่าบินเข้ามาในบ้านหลังนี้เลย